สวัสดีครับทุกคนครับพบกับช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับ ก็ วันนี้เราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำ ห้วยทรายขมิ้นนะครับ ทุกคน อ่างนี้คืออ่างที่ ประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วสันเขื่อนที่เป็นสันดินนะครับ เป็นคันดินที่มันแบบมันขาด นะครับ แล้วน้ำตรงนี้ก็ไหลเข้าตัวเมืองสกลนครที่ทำให้ สกลนครเกิด อุทกภัยนะครับ ทุกคน วันนี้ก็ขับรถแวะมาก็เลยพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ แต่เดี๋ยว เมื่อกี้นะครับ เราแวะตลาดแล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบมาเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปกินกันที่บ้านนะครับ ทุกคน มาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง
มีกุ้ง
พี่ทิวสวัสดีหน่อยครับสวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีครับ
นี่เรามี
มีกระเป๋า
วัตถุดิบครับทุกคน
<laughs>
เรามีกุ้ง
อันนี้ เป็นกุ้งที่ยังไม่ตายนะครับ
นี่เรามีซีฟู้ดนี่ซีฟู้ด
เห็นมาก
นี่เลย
พี่โต้ทำมันตายทำไม
แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยเนาะมีข้าวต้มมีอะไรมีดอกไม้เอาไปไหว้พระนี่ครับ ก็เดี๋ยว ชมบรรยากาศตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดเมนูว่าจะวันนี้จะ ทำอะไรนะพี่บาย
กุ้งแช่น้ำปลา
วันนี้เราจะทำ
กุ้งแช่น้ำปลากุ้ง
กุ้งแช่ น้ำปลา
น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็จะมีแบบเอามาย่างด้วยเอามาเผา
นึกว่าแบบ
เอามาเผา
แบบเอาหอมๆกินกับ ซีฟู้ดนะครับนี่มะนาว20 บาท
ได้เยอะมาก
เนี่ยมะนาว20 บาทเอาแบบเปรี้ยวๆซีดๆเลยนะครับ
เปรี้ยวเก็บ
เดี๋ยวชมบรรยากาศแป๊บหนึ่งก่อนนะครับให้ชมบรรยากาศโดยรวมนะครับเดี๋ยวเรากลับจากตรงนี้ก็จะไปทำซีฟู้ดรอติดตามชมนะครับว่าจะน่าทานขนาดไหนและจะอร่อยขนาดไหนก็ฝากติดตาม
เฮ้ยมันหล่นแล้ว อะไรยังเหลือเยอะอยู่เลย
ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศก่อน เด็กๆกินขนม แล้วกลับบ้านแล้วไปเจอกันครับ
ครับ
พ่อก็หิวขนมแหละ
อร่อย
พ่อไม่ต้องปิดหรอกเนาะ
นะ
ไม่ต้องปิด
อันนั้นไง แล้วเอาป้าพี่อ่ะ
ที่เราจะกินพร้อมกันหมด
ไปทุกคน กลับบ้านครับเดี๋ยวขอขึ้นรถกลับบ้านได้ทำเมนูกินกันเย็นนี้อร่อยแน่นอนรอติดตามชม
กลับบ้าน
ไปเดี๋ยวปิดประตูก่อน ปิดรถก่อน เลยพี่ไป ไปครับทุกคนครับกลับบ้านครับผมไปทำเมนูที่บ้านกันครับ โอเคครับ ทุกคนครับเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับกับเมนูนี้เลยนี่เห็นไหมครับนี่
โอ้ยน้ำไหลน้ำไหล
นี่เลย โอ้
พอเจอทางกุ้งตายแล้ว
ล่วงล่วงล่วง กุ้งแม่น้ำครับทุกคนนี่เห็นไหมนี่เลย ชัดเจนไหม
อุ้ยขามาขยับ
เนี่ยกำลังดิ้นๆอยู่เลย นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำ กุ้งเผานะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆเลยนี่ จิ้มซีฟู้ดเด็ดๆเดี๋ยวก่อนอื่น
พระเจ้า
เราก่อไฟก่อนไฟแช็กเรียบร้อยเอากระดาษทิชชู่นี่ฮะทุกคนทิชชู่
หวาน กุ้งฉีเตะ
ไฟแช็กมานี่เดี๋ยวมาก่อไฟก่อน
โอ้โห ไปเรือได้
นี่เลย
เรือ
อันนี้ถ่าน
ที่ผ่าน
ง่ายๆนี่ง่ายๆก็
น้ำมัน
น้ำมันพืชนี่แหละครับเทลงไปเลยจริงๆถ้าจะให้ดีก็คือเอาน้ำมันพืชที่ เหมือนกับ เราทอดแล้วมันเหลือเนาะ โอเคน้ำมันก็แพง น้ำมันก็แพง อุ้ยอุ้ย
ออกมา
ปึ๊บอุ้ย
เอาไม่โดนเหรอพ่อ
อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเคนี่ได้ที่แล้ว
เฮ้ยพ่อจับได้ไงมันร้อนนั่นนั่นนั่น
ปึ๊บนี่ แล้วก็
ใส่ทาน
ใส่ถ่านเข้าไป
มาเป็นแท่งเลย
นี่เลยครับทุกคน นี้เลยนะครับทุกคนนี่ มือนี้เลยนี่ เดี๋ยวเราก็จะย่าง นะครับพี่ทิวเอานั้นมาหน่อยเอาที่ย่างมาหน่อยนี่ ชัดเจนดีไหมชัดเจนเนาะพี่วางได้เลย
อุ้ยกลัว
วางเลย
เอาวาง
นี่แหละ ก็เดี๋ยวให้ไฟมัน
ร้อน
ถ่านมัน เดือดก่อนให้ถ่านมัน
มันขาวๆก่อน
ในฐานมันยังไงจ๊ะ
อะไรนะเขาเรียก
ให้ถ่านมันขาวก่อน
มันเฮืองมันเฮือง
มันเฮือง ให้ถ่านเฮืองเฮืองก่อนโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกัน เหลืองๆเลยเห็นไหมเห็นไหมเหลืองๆเลย นี่กุ้งแม่น้ำ เหลืองๆหอมๆ อร่อยแน่อย่างนี้เลย ตัวใหญ่ๆตัวเบเอฟเบเอฟ
กล้ามเกือบหักกับพ่อ กล้ามเกือบหักแล้วเมื่อกี้ดังแก็บเลยอะเมื่อกี้
ฮะ นี่แซ่บแน่นอนกับซีฟู้ดเด็ดๆนี่ นี่เลยแบบต้องย่างบ่อยๆนะต้องแบบ พลิกบ่อยๆมันจะได้แบบ สุกทั่วๆแล้วก็ มันจะได้หอมๆ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ได้ที่แล้วครับ
มีควันขึ้นเลยเมื่อกี้ อ๋อตัวนี้เริ่มเหลืองแล้ว
เป็นไง เริ่มสวยยัง
เริ่มสวยแล้ว
เริ่มน่ากินหรือยังน่าทานหรือยัง
เริ่มแล้ว
ดู
อุ้ย
เป็นไง
มันหนังแก็บเลยกับพ่อ
สีสวยมาก
เหมือนกุ้งเผาจริงๆ
ดู
ค่อยๆย่างไฟอ่อนๆนะ
เลย ใช่อุ้ยอุ้ยมันเริ่มไม่อ่อนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่
อุ้ยสีมันส้มๆอ่ะ
สีส้มๆไหม
ส้มๆเลย
นี่เลย โอเคเดี๋ยวย่าง เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทานกันครับทุกคนเดี๋ยวละย่างอีกหลายชุดเลยอีกสัก2ชุด3ชุดแล้วก็เดี๋ยวตักใส่จานแล้วไปกินกับซีฟู้ดอร่อยอร่อยกันนะครับนี่อย่างนี้เลย รับรองว่าเด็ดแน่นอน แซ่บ แซ่บไล่แซ่บไล่ ไฟกำลังได้ที่เลย นะพี่บาย
มีอยู่ปลาแสงสว่าง
มา เริ่มได้ที่แล้วครับ นี่จานมา ได้แล้วมั้งเนี่ย นี่ครับทุกคนตัวใหญ่ๆเลย เอาแบบ มันเยิ้มๆดีกว่าเนาะไม่ต้องแห้งมากเนาะ นี่เลย เยิ้มๆเยิ้มๆ เยิ้มๆเลย แล้วก็ ย่างไปด้วยกินไปด้วย เยอะเลยครับทุกคน1 กิโลกุ้งแม่น้ำ
เยอะจริง โห
ย่างไปกินไป นี่สุกหรือยังเนี่ย
พระเจ้าสีในกล้องมันสวยมากเลยอะไฟมันแดงมากอะ
ใช่ไหม
ใช่
มา นี่
เสร็จแล้ว
ดู
แสบไล่
สับไล่
แสบ ดี
รับรองเด็ดแน่นอนเนี่ย เป็นตัวตัวอะไรเนี่ยเห็นไหม น่ากินไหม
น่ากินมาก
น่ากินมากเนี่ยเห็นไหมในจานเห็นไหม
จ้าเลย
กับซีฟู้ดอร่อยเด็ดแน่นอน
เด็ดมากมากแน่เลย
เด็ดแน่นอนไปกินกัน
อยากได้โทรศัพท์พ่อ
นี่ครับทุกคนย่างเสร็จเรียบร้อยเหลืองๆเลยนี่ขอเป็นภาพหน้าปกหน่อยนี่เลย รับรองอร่อยนี่ฮะ แบบเหลืองๆเลยนะเหลืองๆกุ้งแม่น้ำครับ2 จานแล้วก็ยังมีในเตาอีกนะยังมีในเตาอีก กับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มเราไม่ทำเองนะครับ น้ำจิ้มนี่คือเขาให้มาเนี่ย แถมมา เดี๋ยวลองเทให้ทุกคนได้ดู น่าจะรสชาติน่าจะดีอยู่นี่ เนี่ยมันออกเขียวๆหน่อย ได้เยอะเหมือนกันนะ มาทีนี้ก็ ขอแกะใส่นี้กันแล้วกัน นี่เลยครับนี่ เอาหัวมันก่อนเนาะแกะหัว แกะหัว
อืม
นี่เลยแกะวางนี่ เอาไว้ก่อน เอาหัวนี่ กินพร้อมๆกันเลยนี่ นี่ครับทุกคน แล้วก็ เอาตัวนี้ด้วยตัวนี้ใหญ่ใหญ่นี่ ยังไม่ได้กินนะ แกะให้เห็นก่อนนี่ นี่ครับ เด็ดมาก หอม หอม หัวมันนี่แหละอร่อย มัน กินตรงนี้เนาะ สุดยอดครับ กินได้หมดเลยเนี่ย เยี่ยม เอาเนื้อมันหน่อย จิ้มกับซีฟู้ด แกะใส่นี้เนาะ หวาน นะครับทุกคน
เนื้อเด้งๆ
นี่นะกับซีฟู้ดนี้ นะ ซีฟู้ดอร่อย เนื้อ เด้งมาก ถอนหน่อย มีเสียงแทรกหน่อยครับ กัดคอมันเลย เนื้อมันแน่นมาก เด้งมากเลยครับ ขอแกะก่อนครับ สุดยอดไหมครับเนี่ย จิ้มซีฟู้ดเข้าไป ซีฟู้ดเข้าไป จริงๆเลยครับทุกคน นี่เลย สุดยอด ไม่ผิดหวัง เริ่มกิน เล็มกิน
ใช้ทำหมดเลยไปยัง
จับ
แต่จ้าง
หัวมันเนี่ยฮะ แทะหัวกุ้ง นี่ หัวกุ้งครับ เอาตรงนี้มันออกอะไรนะแข็งๆมันอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ขอเอาหัวกุ้งเนี่ย ซีฟู้ดเลยครับ จัดเข้าไปครับ <laughs> ยอด จับลาย ซีฟู้ดเลยครับ นี่ เยี่ยม นี่ครับทุกคนครับ นี่กุ้งสดๆเลยนะแบบเราไปตักมาจากอะไรนะไปซื้อมาจากที่แบบเขา อะไรทำอะไรไว้อะ
เป็นบ่อ
เป็นบ่อที่เขาแบบเอาไว้ขายเลยเนาะ
ใช่
ก็อร่อยดีฮะหอม สดดี หัวมันนี่ก็
เนื้อเด้งๆเนาะ
หอมเนื้อหัวมันจะหอมๆอ่ะ ดูดกินเลยหวาน นี่ครับ อึ๊บ ตรงนี้นะ มันซีฟู้ดเข้าไป เนี่ย สุดยอด หวาน อร่อยอ่ะ นะครับ นี่ หัวมันก็อร่อยนะแบบ มันจะมีเท้ามันติดนิดหนึ่งอ่ะ นี่เคี้ยวหมดเลย ว่า เยอะมาก ย่างแบบ ใหม่ๆเลยครับ สุดยอด
นิดนึง
เยี่ยมเลย ยาวๆยาวๆเลยอีกหลายเลยเยอะเลย ไม่ทีว่ากินหรอ ข้างๆข้างๆกินด้วยเหมือนกัน
มีพ่อหนูชอบตัวนี้หัวมันใหญ่
หัวมันนี่ร้อนๆพี่ทิวร้อนๆเลย
โอ้ พระเจ้า
นี่ครับทุกคนครับ
ดูมันสิ
นี่ในกัดตรงนี้นะตรงนี้นะ
ไปกันเลย
อืม
อร่อยมาก
อืม
และ
เอานี่ออก ซีฟู้ด
ร้อน
อืม อืม กินออก อืม
อืม
ครับ นี่ตรงหัวมัน
ตากล้องกินไม่ได้แต่ตากล้องหิว
เด็ดมาก
โอ้โห
สุดยอด อีกตัวหนึ่งครับทุกคน แกะอย่างนี้โอ้โหดู เอาตรงนี้ออกมันเหมือนมันมีขี้มันอยู่มั้งตรงนี้ แล้วเราก็กัดมันเลย ตรงนี้เลย ตรงนี้แหละ อร่อยเลย ครับ เยี่ยม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะกินกันยาวๆเนี่ยเหลือหลายเหลือเยอะเลยเหลือเยอะเลย เหลือเยอะเลย นะครับ กุ้งแม่น้ำนะครับซื้อมาสดๆนะครับ ก็วันนี้ก็ พาทุกคนไปชมวิวนะฮะพาทุกคนไปชมวิวที่ อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นนะครับที่อยู่ในอำเภอเมืองสกลนครเรานี่แหละนะครับแล้วก็จะมี กุ้งนะแล้วก็ไปแวะซื้อกุ้งที่ตลาดแล้วก็เอามาย่างนะฮะมาย่างแล้วก็มาทานที่บ้านนะครับก็วันนี้ก็อยู่ครอบครัวนะครับ ก็ น่าจะแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดติดตามคลิปถัดไปของพวกเรานะครับทางช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับก็จะพบกับน้องทิวพี่ปายเมเปิลและก็
พระเจ้า
พ่อเบงพ่อโจ้นะครับก็ลาทุกคนไปด้วยบรรยากาศแบบ
ค่ะ
กุ้งๆแบบนี้นะครับไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย แซ่บกินต่อ ได้มีเสียงแทรกหน่อย <laughs> มีเสียงแทรกหน่อย กินต่อนะ
ไหนลองดูดิมีมันอู้
แซ่บไหม อร่อยมาก ปิดท้าย ไปอีกไหม ปิดท้ายด้วยกุ้งเด้งๆ ครับ กลับมา